เก่งๆเหรอ โดน เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นฮะแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มี perk เด็ดๆมาแนะนำนะแต่ว่าเป็น perk ที่เล่นค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะครับผมมาสำหรับ perk นั้นนะครับผมก็เป็นฆาตกรต่อเนื่องครับเพราะว่านายจันเนี่ยเป็นตัวที่ทำลายอะไรช้ามากเลยครับผมเหมาะกับ Poltergeist นะ เออ Poltergeist เนี่ยใช้ดีเลยผมไปลองเล่นมาดูแล้วมันไล่ล่าง่ายมากครับ แต่ว่าถ้าใช้อันนี้เนี่ยต้องใช้ความใจเย็นอ่ะเออถ้าใจร้อนนี่เล่นไม่ได้จริงๆเลย perk นี้นะโดย perk ที่ผมใช้มาเสริมก็จะมี After Shock กับตัวรับพิเศษนะครับผมเอาไปใช้หาผู้มาเยือนนะ ยิ่งเป็นผู้มาเยือนคนที่อยู่คนสุดท้ายเนี่ยเขาชอบเนียนอ่ะผมว่าตัวนี้ช่วยได้ดีเลยเออ ส่วนเอ่อที่จะเอามา combo กับฆาตกรต่อเนื่องนะผมก็จะเป็น skill ลงดาบของนายจันนะเพราะว่าถ้าหากจันเนี่ยสามารถสังหารผู้มาเยือนโดยการลงดาบอ่ะจะทำทำให้ได้รับผลการสังหารทันทีโดยไม่ต้องกด E ครับผมแล้วแบบว่า คือถ้าสมมุติว่าเราตีผู้มาเยือนหนึ่งทีเนี่ยไอ้ท่าโทสะเนี่ยมันจะติด cooldown ถูกไหมฮะประมาณสิบห้าวินี่แหละแต่ถ้าเรากดลงดาบปุ๊บเนี่ย skill มันจะรีทันทีเลยนะครับผม skill มันจะรีแล้วเราก็สามารถที่จะกดโทสะแล้ววิ่งไล่ต่ออารมณ์เหมือนเล่นนิลกานะครับผมแต่แต่ข้อข้อดีคือมันไม่ต้องกด R ไงเออมันมันมันพิเศษตรงนี้แหละเอ้ยมันไม่ต้องกด E ไม่ต้องกดท่าสังหารแต่ว่าข้อเสียอยู่ตรงที่ skill ลงดาบมันจะไม่รีให้ด้วยนะแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่า cooldown skill อยู่ที่ประมาณสิบสี่วิสิบเจ็ดวิเองครับผมซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องให้มันรีก็ได้แต่ว่าโทสะเนี่ยรีให้เราแบบว่าไล่ล่าได้ต่อเนื่องโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าว่าจะโหดแค่ไหนนะ เอาละครับผมก็ได้เป็นด่านโรงพยาบาลร้างตึก บี ฮะวันนี้ โอเคผมขึ้นไปไล่เลยแล้วกันนะไอ้พวกรูพวกนี้ผมก็ขี้เกียจพัง <laughs> ขี้เกียจอีกแล้วเดี๋ยวก็มาบ่นว่ารูมันเยอะ โอเคชั้นสองไม่มีคนเลยเหรอ ได้ยินละ มาด้านบนมีนะแต่ว่าผมจะยังไม่ไล่ตอนนี้หรอก ผมไล่ไปก็เท่านั้นมีสองคน ขั้นต่ำโดดไปละ โดดได้หนึ่งหลุมนะเรียบร้อย ดีพาอุ้ยตรงตรงนี้สี่เลยเหรอเนี่ย ผมต้องปาดเพื่อที่จะโยกหัวหลบแฟดอะ <laughs> คิดดูผมมันลงทุนขนาดไหน เฮ้ยไม่โดนได้ไงมันนะ มันอ่องอยากเล่นนะ อ่องอยากเล่น อ่องอยากโดน อุ้ยมันแคนเซิลได้ ได้ ได้เลย ได้เลยมันอุ้ยโอ้โห cover กันดีเกิน ไออ่องไม่ขึ้นไปแล้วโอ้โหดูดิพอถึงคราวที่อ่องใกล้ตายยูริมันมาครบ ตัวรับพิเศษผมมี อ๋อง อ๋องมีมาทางนี้ นี่ถ้าเป็นรอยรอยคนอื่นนี่จบแล้วผมร้องไห้แน่นอน อุ้ยโอ้โห ผมกด อาร์ ไปแล้วว่าโอ้ มันคบกันดีเกิน มันคบกันดีเกินอ่องฉีดยาแน่นอนเลยสภาพอย่างเงี้ย โอ้โหอะไรวะมันรังแกคนตาบอดเหรอ เกินไปปะ เกินไปปะมันรังแกคนตาบอดอะ น้องๆว่ามันเกินไปไหมครับ มันรังแกคนตาบอดอย่างผม มันต้องโดน โอ้แล้วมันฉีดยาไปด้วย คือข้อเสียมันมันมองมันมองมันมันตาบอดถูกไหมแล้วมันก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะมีใครมารอโค้บมันอะ โอ้โห มันมันยากตรงนี้แหละคือมันมันเดาอนาคตไม่ได้อ่ะแบบมันไม่เหมือนกับการอ่านเกมที่ผมทำแต่ก่อนเข้าใจปะเออ นี่ก็ไม่ไหวเยอะชิบหายเลยเนี่ย ไปเจอไอ้อ๋องอีกแล้ว ไอ้ดอนวันฮีตนั้นอะ พูดไปเล่นไป ผมจะโยกยังไงอะคือผมไม่สามารถเดาได้ว่ามันทำอะไรผมว่าน้องๆนี่ก็โหดเกิน ใจอ่งเอ้ยใจไอ้นี่ไปแล้วนันลิบอะ เดินตามรอยเท้าแบบไม่มีความหวัง โดนดึงขาแบบหนึ่งสเต็ปท้วน จะโดดปะล่ะหลุมอะ ตัดผม ไอ้อ๋องอยู่ไหน จะฆ่ามันเดี๋ยวนี้แหละ ผมจะฆ่ามัน โอ้ยยูริว่ะ วิ ก็แล้วแต่ถ้าจะปาน้ำมนต์ใส่กันขนาดเนี้ยตาก็บอดอยู่แล้วยังปาน้ำมนต์มาอีก เฮ้ยไอ้อ๋อง ลองมาลอก ลอกเร็วๆให้ลองเลย ลอก ผมอาไม่ได้ว่ะแม่งคูลดาว อุ้ยตายหมดแล้วน่ะได้เวลาล่าเหยื่อของผมแล้วน้องๆ เก่งๆเหรอโดน <laughs> โดนอารมณ์มันมาแล้วตอนนี้อารมณ์มันมาแล้ว ไอ้ออน อารมณ์ผมมันมาแล้ว ลิฟต์มันลงไปชั้นล่างไปแล้วไม่ใช่เหรอ ฮ่าฮ่า รู้จักฆาตกรต่อเนื่องหรือเปล่า ใครเต้นแท่นอ่ะขอเป็นนิพาเลยปะเออนั่นแหละ จำไว้ได้ว่ายูริอยู่ชั้นล่าง ฮ่าฮ่า ยังไงเพื่อนแท่นจะเสร็จทันหรือเปล่าผมถามแค่นั้นแหละ เฮ้ยถ้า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 นิพาจะโดดนี่ผมสามารถปาดหัวเขาได้เลยนะเขาถือแผ่นยันปะเออไม่เป็นไร ผมกดโกโกทาไปก่อนเลย เอ้ย พยัน นี่นิพาจูหมดนี่ผมร้องไห้แน่นอน มันจะดูดันเกินไปแล้วเรียกลิฟต์มาแล้วนี่ไม่ลงหรอ อ้าวผมหลอกตู้นะอย่างนั้นอะ ผมหลอกตู้นะผมหลอกตู้นะ อ่ายูริสวดปะ สวดแล้ว ปาดไปก่อนสไตล์คนตาบอดเอาไม่มีเอาแล้วยูริไปไหนอะ เข้าตู้ จะไปไหนได้ เดี๋ยวนะ อันนี้อันนี้ผมเจอแล้ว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 ผมอยากแก้นะเป็นมองไม่เห็น ผมจะมองไม่เห็นแต่ผมรู้ผมรู้ทุกอย่าง ผมเห็นแล้วตัวรับพิเศษผมมันแจ้ง ผมได้ยิน นี่เหรอ อะไรไงเพื่อน ผมโกทาเร็วนะ แปดมาถ้ามันจำเป็นอะ อ้าวโดน damage ตู้เรียบร้อยครับ <laughs> ก็โหดเกิน นี่ผมนึกว่าผมจะไม่ได้แล้วเนี่ยอยู่ๆผมก็ได้ไหลแบบว่าฆาตกรต่อเนื่องเลย เนี่ยแหละครับข้อดีนะแต่ว่าข้อเสียเนี่ย skill R มันไม่รีมันไม่รี skill ให้เราด้วยนะไม่เป็นไรครับแต่ว่า cooldown มันนิดเดียวเอง แต่ว่ารี skill shift ให้นะ skill พุ่งชนอ่ะไม่ใช่พุ่งชน อ่า skill อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ skill โกรธแล้วพุ่งครับผมผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วเนี่ยครับผม skill โทสะนะ เออมันมันรี skill โทสะให้แต่ว่ามันไม่ได้รี skill R ให้ไม่เป็นไรครับถือว่าโอเคเลย โอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สนุกมากฮะขอบคุณมากครับผม